อุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ต่างจากอุปกรณ์ทั่วไปยังไงคลิปนี้มีคำตอบ เกมมิ่งเกียร์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ค่ะที่เหล่าเกมเมอร์นะคะต้องดูและให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนเล่นเกมโดยเฉพาะ และคลิปนี้ค่ะครีมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่สงสัยว่าเอ๊ะ อุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังนะคะ รวมไปถึงหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยมันดีกว่าแบบที่ใช้งานทั่วไปยังไง และทำไมหลายๆคนถึงเลือกใช้เป็นแบบเกมมิ่งถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดนะคะ ก็คือดีไซน์และความสวยงามค่ะ โดยเฉพาะเมาส์เกมมิ่งนะคะที่คิมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยแหละในการเล่นเกม เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องจับอยู่ตลอดเวลาที่เล่นเกมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาเลยดีไซน์ออกมาค่ะ ให้จับกระชับมากที่สุดเข้ามือมากที่สุดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานได้นานไม่เมื่อยมือ มีปุ่ม macro ต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถไปตั้งค่าเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นเกมได้อีกด้วย และสเปคภายในนั้นดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์หรือเซนเซอร์นะคะ ที่สามารถปรับค่าความไวเมาส์หรือค่า DPI นะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของเพื่อนๆได้ ซึ่งเมาส์ทั่วๆไปนะอาจจะไม่สามารถปรับค่าอะไรพวกนี้ได้นะคะทำให้การเล่นเกมเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าเพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนมาใช้เป็นเมาส์เกมมิ่งเนี่ยจะสามารถเล่นเกมได้ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะและนอกจากดีไซน์และความสวยงามแล้วนะคะ เขายังมีความทนทานค่ะ พวกอุปกรณ์เกมมิ่งนะคะ เขาจะมีความทนทานมากกว่าอุปกรณ์ปกติเยอะมากๆเลย อย่างเช่นคีย์บอร์ดของเขานะคะ ก็จะมีวัสดุที่แข็งแรงมากกว่า ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นานกว่าแน่นอน ซึ่งคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะคะ ก็มีหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มยางที่จะมีราคาที่ถูกกว่าแบบอื่นๆนะคะ หรือแบบ Mechanical Keyboard ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้รับความนิยมมากที่สุดนะ และที่คิมชอบนะคะ ก็คือเขามีสวิตช์ให้เลือกหลายสวิตช์ไม่ว่าจะเป็น Red Blue Brown Black หรือว่า Green นั่นเองค่ะ แต่ละสวิตช์เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น Red Switch นะคะ พอเรากดแล้วเนี่ยเสียงก็จะเงียบนะ ให้ความรู้สึกแน่นๆกว่าแบบอื่นค่ะ ส่วน Blue Switch นะคะ ก็จะมีความเสียงดัง มีความ clicky กว่าแบบอื่น แต่บอกได้เลยว่ากดมันมากๆเพื่อนๆที่เล่นเกมแนว FPS จะทราบกันดีว่าหูฟังที่ดีเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้เปรียบศัตรูเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าหูฟังที่ดีค่ะจะทำให้เราสามารถแยกเสียงได้นะ ไม่ว่าจะมาจากทางซ้ายหรือว่าทางขวานั่นเองค่ะ โดยที่หูฟังปกติเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เท่าที่ควรหรือว่าทำไม่ได้เท่านี้นั่นเองนะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะมีการเล่นเกมที่ดีมากยิ่งขึ้นคิมแนะนำเลยค่ะว่าเป็นหูฟังเกมมิ่งตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หูฟังเกมมิ่งเนี่ยเขายังมีเสียงที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมนะคะ หรือนำไปใช้ฟังเพลงดูหนังก็จะฟินมากกว่าแน่นอน และอย่างสุดท้ายนะคะที่คลิปคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะนั่นก็คือ Gaming Monitor นั่นเองค่ะ ซึ่งประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจะดีกว่าหน้าจอทั่วไปอย่างแน่นอนเลยนะ เพราะสเปคของเขาค่ะก็จะมี Response Time ที่ต่ำนะคะ มี Refresh Rate ที่สูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 144 Hz 175 Hz หรือว่า 240 Hz นะคะ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ การแสดงภาพเนี่ยก็จะดูลื่นไหลสบายตาและการตอบสนองก็จะไวกว่า เหมาะกับเพื่อนๆที่เล่นเกมแนว FPS เป็นหลักค่ะและบางจอนะคะยังมีฟีเจอร์ทำให้ภาพในส่วนที่มืดสว่างขึ้นอีกด้วย เรียกว่าโกงสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับข้อแตกต่างระหว่างอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์และอุปกรณ์ทั่วๆไปที่ครีมได้มาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะคะ แต่แอบบอกก่อนนะว่าอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์เนี่ยเขาจะมีราคาที่สูงกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่เขายังมีข้อดีเยอะมากๆเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ ความสวยงาม ความทนทาน ความแม่นยำ หรือว่าประสิทธิภาพอื่นๆนะคะ ที่ครีมรับรองได้เลยว่าเล่นเกมได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ และอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ทั้งหมดนะคะ JIB เนี่ยเขามีเพื่อนๆเลือกเยอะมากๆเลย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรี 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ